เอ๊ะคุณเชื่อไหม ชิบะสามารถไป 1 ดอลลาร์ 1 ดอลลาร์ 1 ดอลลาร์ อ๋อ 1 ดอลลาร์มัน 32 บาท 33 บาทไทย โอ้โห ผมเชื่อตั้งแต่ 0.01 แล้วครับ 1 สตางค์ 0.01 0.01 ดอลลาร์นะครับ ไม่ต้องไปตรงนี้หรอกนะครับ มันมากเกินไป 0.01 ก็พอ คูณกับ 32 ประมาณ 32 สตางค์หรือว่าคูณ 33 ก็ 33 สตางค์นะครับผม 0.32 33 แค่ 0.01 นี่ม้วนไปเป็น 30 ล้าน 40 ล้านแล้วครับ โอเคนะครับ ผมเชื่อ แต่เชื่อแค่ 1 บาทก็พอนะครับ 1 บาทก็ 0.03 0.03 ดอลลาร์ก็พอนะครับผม จิตวิทยา 0 1 2 3 4 ตอนนี้นะครับผม 5 6 7 8 9 แล้วแต่ว่ามาตัวเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ 1 2 3 4 นะครับ ตอนนี้ 4 ตัวนะครับผม ถ้าเกิดหายไปจิตวิทยาต้องเหลือ 0.01 ดอลลาร์ คิดง่ายๆ ใช้เวลากี่ปีไม่รู้นะครับ แต่รู้ได้ก็คือคนที่วางเงินแล้วนะครับผม โอเค เชื่อก็เชื่อ โอเค 1 ดอลลาร์